มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ว่าสั่งล็อกดาวน์ ห้า อำเภอ สี่สิบเก้า หมู่บ้าน วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกสิบสี่ สถานการณ์การแพร่กระจายของโควิดในจังหวัดปัตตานีล่าสุดนะคะ ยอดผู้ติดโควิด สิบเก้า รายวันคงสูงมากและยังคงอยู่ในช่วงที่น่าเป็นห่วงนะคะ โดยข้อมูลสถานการณ์โควิดจังหวัดปัตตานีล่าสุด ผู้ติดรายใหม่นะคะ ห้าร้อยสิบแปด ราย ผู้ติดยืนยันสะสม สามหมื่นสามพันหกสิบ ราย หายแล้ว หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยแปดสิบหก รายค่ะ ล่าสุดนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายนิพนธ์ บุญหลวง ออกคำสั่งปิดพื้นที่เสี่ยงนะคะ เป็น ห้า อำเภอ ยี่สิบสอง ตำบล สี่สิบเก้า หมู่บ้าน ประกอบไปด้วยอำเภอไม้แก่น อำเภอเมืองปัตตานี อำเภอยะหริ่ง อำเภอมายอ และอำเภอสายบุรีค่ะ โดยให้เจ้าหน้าที่นะคะ ได้ควบคุมติดต่อไปยังพื้นที่ดังกล่าว กำหนดจุดตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า ซึ่งในจำนวนหมู่บ้านที่ปิดยังคงเป็นอำเภอมายอที่เป็นพื้นที่น่าเป็นห่วงนะคะ มีการปิดทั้งหมู่บ้านเยอะที่สุด นายซานูซีวาโดกำนันตำบลกะวะ อำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ ที่บ้านพอเบาะ สถานการณ์ตอนนี้พูดได้ว่าอยู่ในช่วงวิกฤตค่ะ มีประชาชนอยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครัวเรือน ติดไปกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบ รายแล้วค่ะ ซึ่งมาตรการที่ต้องปิดหมู่บ้านเพราะว่าอยากให้โควิดหมดไปจากหมู่บ้านนะคะ โดยห้ามคนเข้าออกภายในเข้าออกหมู่บ้านระยะเวลา สิบสี่ วัน และยังมีชาวบ้านหลายคนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน โดยเฉพาะผู้สูงอายุ เพราะยังไม่เข้าใจเรื่องของโควิดวัคซีนที่เป็นปัญหาตอนนี้ และได้ออกมาตรการควบคุมแบบบูรณาการ ให้บรรดาสถานที่กิจการหรือว่ากิจกรรมในพื้นที่ สถานการณ์ที่กำหนดนะคะ เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด โดยที่ได้รับอนุญาตให้เปิดดำเนินการแล้วตามข้อกำหนดที่ได้ประกาศเอาไว้ก่อนหน้านะคะ เพื่อดำเนินการได้ต่อไป โดยให้คณะกรรมการจังหวัดกำกับดูแลแล้วก็ติดตามการดำเนินการต่อไปค่ะ ซึ่งหากฝ่าฝืนหรือว่าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งมีความผิดมาตรา ห้าสิบสอง ต้องระวางโทษ จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะ หรือว่ามีความผิดตามมาตรา หนึ่งสิบแปด ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับค่ะ นอกจากนี้นะคะ จังหวัดปัตตานียังออกเปิดสั่งโรงพยาบาลสนามเพิ่มขึ้นนะคะ โดยกำหนดจัดตั้งโรงพยาบาลสนามแรกก็คืออาคารอเนกประสงค์ ศูนย์พัฒนาชีวิตใหม่ ตำบลปิยามุมัง อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานีค่ะ ที่สองก็คือหอประชุมอำเภอทุ่งยางแดง ตำบลตะโละแมะนา อำเภอทุ่งยางแดง จังหวัดปัตตานี และที่สามก็คือ ศูนย์ศรัทธาชนจังหวัดชายแดนใต้ ตำบลบ่อทอง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานีค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ว่าปัตตานีสั่งล็อกดาวน์ ห้า อำเภอ สี่สิบเก้า หมู่บ้าน สิบสี่ วัน เพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ